นี้พบกับช่อง titancarmara man นะฮะ2ใช่ปะ ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมเนี่ย โอ้พี่วิ่งได้ เอ้ยมีคนวิ่งได้14ครั้งแล้วว่ะ ไปเราเริ่มกันเลยเปล่า
เอาดิเข้าไปก่อนเลยเดี๋ยวพี่ก็ตาม
ไอ้ก้ามเขาไม่อยู่แล้วนะครับเพราะว่ารหัสนั้นโดนแบนแล้วครับ ใช่เปล่า
เอาเฮ้ยเอ็งเข้าไปดิ ตรงนี้ เดี๋ยวพี่บอกนะเราต้องไปถึงด่านนี้นี่นะน้องห้ามยืนเดินนะ
โอเคไอ้เบคอนมาแล้วครับคือตัวจำแรงของไอ้ก้ามมาไอ้ก้ามมาสร้างไอ้ตัวนี้เป็นตัวรองของไอ้ก้ามนะครับอย่าตกใจไป
โอเคคิดถึงกันนานเลย ฮัลโหลเนาะ
อะไรไอ้เบคอนสุดหล่อ
พี่ยังเข้าไม่ได้สักทีน่ะ
ฉันคือเบคอน เอ้ยไม่ใช่ไอ้ผมดำนี่หว่า ไอ้ผมดำก็จะมาเจอกับทุกคนนะครับ ตึกมา โอเคครับเรามาแล้วนะครับตอนนี้ เรามาแล้วตอนนี้ เพื่ออะไร
เป็นไหนที่คือ
เอาสะดอกกุญแจปะ ไม่เอาเดี๋ยว
ใช่
ตอนนี้เรามาแล้วตอนนี้มา
ที่พี่บอก
ได้เลยได้เลยไอ้ก้ามเวล2
พี่ชื่อก้ามร่างสองพี่กำลัง
เออก้ามล้าง2
ก็เปิดมาก็เจอแมงมุมเลยเว้ย
เฮ้ยจริงเหรอ
เออ
ทิโมตี้อะนะ
โหไปก็ไม่รอเลย
ก็อยากหาของ ไอ้ก้ามร่าง2ที่ไม่มีก้ามอะ
เจอซีนะพี่ไปบอก
ห่วยห่วยห่วย จริงไหมจริงเอ้ยโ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 อ้ยเออเออผมออกครับผมออกผมออก
อย่าอย่า เอาไม่ปะ อย่ามองมันอย่ามองมัน พี่เดินไปไมเคิลแจ็คสันแล้วเนี่ยเนาะ
เปิดได้ไหมเนี่ย โอ้สีม่วงเลยอ่ะ แบบสีม่วง
มันหายไปแล้ว
โอ้มันต้องใช้กุญแจเหรอ มีกุญแจปะ เฮ้ยเจอทองว่ะ
น้องใช้ดาร์กเน็ตน้องใช้ไอ้นี่เหรอที่สะดอกแจว
ผมไม่มี
ระวังเองนะระวังโดนว้ามานะพี่
เอาพี่อยู่ไหนอะ
พี่มาเร็วเร็ว เพื่อ พี่โดนดูดเนาะพี่โดนดูดช่วยพี่ด้วย
พี่โดนเฮาเหรอ พี่โดนไอเฮาเหรอ
อ้าวเมื่อกี้พี่โดนอะไรวะเหมือนโดนดูดอะ
คือผมก็เป็นเหมือนกัน
พี่ขอให้แมปจออัปเดตนะครับพี่อยากให้แมปจออัปเดต ไฟมา
เฮ้ย เข้าตู้เข้าตู้มัน
เร็วตู้
พี่ตายปะ
รอดไหมตรงนี้รอดไหม
รอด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 
ไม่ตาย ถ้าเราโชคดีเราอาจจะได้เจอนี่เลยก็ได้นะ
เจออะไร
ที่ตรงกลาง
ไอซีก่อน
เออเอ๊ะไม่ใช่ดิไม่แน่นอนใช่ไหมเสียสละไปหน่อยดิไปอ่ะ
เฮ้ยเลือดผมก็จะหมดแล้วเนี่ยผมโดน ผมไปเจอไอดวงตา ผมก็จะหมดแล้วเนี่ย
ตัวที่ 14
ผมก็จะตุยแล้ว
ตัว14จริง
ใครจะอาสาไปก่อน
อยากไปก่อนเลยพี่อ่ะ
เฮ้ยค้นหาของก่อนดิ
เล่น โอ้พี่มองเห็นอะไรเลย โอ้
โอ้ยโอ้ยเจอทิโมตี้
เป็นไงบ้าง
พี่ อยู่ไหนล่ะตอนเนี้ย
เอ้าอะไรเกาะหน้าเองอ่ะมึงยืนอยู่นี่สิ เอาแมงมุมไปเกาะหน้าเอง
เออ ไอสควิดไอสควิด
เฮ้ยเหมือนที่เจออะไรบางอย่าง
เจออะไร
เนี่ยเองมาเอาแว็บแผลมาเอาแผลดู นี่
โอ้ยจะเข้าตู้ทำไม
ว่าแผล
ไหนโอ้ย
เอาว่าแผล
พี่อยู่ไหนอะ
มาเร็วๆพี่อยู่นี่ หางานเนี่ย เอา
โอ้เกือบตุยแต่กลับมาได้ เกือบหลับแต่กลับมาได้
น้องอ่ะชอบก๊อปพี่นะคำพูดอ่ะพี่ไม่ค่อยใช้ใครก๊อป
มันจะกระเด็นเข้าตา
ดูเมื่อไหร่นะ
จริงไหมจริงไหมเหรอเหรอ เกือบหลับแต่กลับมาได้ครับ เฮ้ยเฮ้ยเจอกุญแจแล้วว่ะ
เอ็งเอาไปขายด่วนด่วนด่วนที่ต้องการแกด่วนก็ได้ อันนั้นไปถึงด่าน นี่ได้ตรงที่ยังนะ
ใช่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 
ตรง25
ใช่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 26
ไม่ใช้ กูวะ ของดีเอง
จริงไหมจริงไหมเหรอเหรอ
จริงไหมจริงเธอรอรอก็รู้มันเจ็บไปแล้ว
อืมอืม จริงไหมจริงไหมเหรอเหรอ ห้องเปล่า คนที่ไม่ชอบห้องเปล่าก็ ไม่ต้องดู
พี่ต้องรีบกินน้ำหรือยังอะกินข้าวอะ
มา เอา น้องเคย
กินแล้ว
น้ำยังอยู่เท่าเดิมเลย
กินแล้ว
น้องประตูที่เท่าไหร่อ่ะใครจะเสียสละไปเรื่องที่ต้องกันละ
อัน 26 26 26ต่อไปก็27ดิ
เออว่ะ อันนี้27ใช่ไหมน้องประตูที่ 27
ใช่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 
นั่นเหรอเอาเก็บไว้กินอีกเนาะ
แต่ผมไม่เจอกุญแจเลย
เดี๋ยวพี่นายเก็บไว้ให้
เฮ้ยเจอทองว่ะ
ฮะ
เฮ้ยเจอกุญแจแล้วว่ะ27จริงด้วย
เด้งเด้งเหรอ
ใครเล่น
บอกว่าให้เล่นสุดเดี๋ยวค่อยแย่
เดี๋ยวสักพักโดนกระแทกออกมาด้วยเนาะ
เด้งเด้งเหรอเด้งเด้ง เด้ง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 
ผมไปแล้ว
พี่นายเอาไปเก็บไว้นะเราจะกินค่อยอุ่นอีก
อ๋อ 28แล้ว
โอ้ยอย่า
ดีนะที่ผมหลบทันอ่ะ พี่มายัง พลิกมา
แย่งตู้พี่ได้ไงเห็นไหมตรงนี้ยังตู้พี่อ่ะโอ้โห ยังตู้พี่ดีด้วยนะ
เอ้า
พี่ว่าเร็วพี่ต้องโอ้โห
โอ้ยขอโทษ
ตรงนี้ยังตู้พี่ทำไม พี่ก็พี่จะแอบอยู่แล้วนะป้าแล้วทีนี้ก็มาแย่งพี่ต่อหน้าเลย
เออ โอ้ขอโทษ เกิดการทะเลาะกันขึ้นนะ ฮะ เฮ้ยตกใจหมดเลย
ต้องเล่นละเล่น SCP 308กว่า
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ย โอ้ ผมจะมองตามันตาย
ไปเล่น SCP 308ก่อน
ผมมองตาซีกด้วยผมมองตาไอ้ดวงตาได้ว่ะ อย่างแข็งแกร่งจบเพียงเท่านี้นะครับ